บรรดาแขกผู้มีเกียรติ เพื่อนๆจำกัดมหาชนนะครับพี่สมชายกรุสวนสมบัติ ในวันนี้นะครับเป็นการแข่งขัน ห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็เป็นนะครับเพราะนั้นเนี่ยการที่เรามีการแข่งขันอย่างต่อเนื่องและก็ทีม ฟุตซอลสโมสรต่างๆเนี่ยนะครับก็ตั้งเป้าลีกที่เป็นอาชีพอย่างเต็มตัวนะครับ ผมก็ขอฝาก
คุณกมลดิษฐ์สมุทรโคจร ท่านเลขาธิการได้บริษัทสยามอินเตอร์มัลติมีเดีย สองสามปีนี้ก็จะทำให้มันกระเตื้องขึ้นแล้วก็ต่อเนื่องขึ้นสตาร์ทธรรมดาคือเพิ่มพลังธรรมดาใส่สังกะสีเป็นถ้วยที่เรา ทุกคนทราบดีว่าถ้วยใบนี้ใบ
บรมราชูปถัมภ์ คุณธีรชัยวุฒิธรรม ประธานพัฒนาฟุตซอล ความรู้สึกยินดีและใคร่ขอขอบคุณสมาคมฟุต
เราก็พิจารณาดูแล้วประการแรกก็คือว่ากีฬาฟุตซอลตอนนี้นะครับเท่าที่
เสมบัณฑิตครับ แขกผู้มีเกียรติและก็สื่อมวลชนนะครับ ถึงการจัดการแข่งขัน สตาร์ท พลัส ซิงค์ ฟุตซอล เอฟ เอ คัพ สองพันสิบ